สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันศุกร์ที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON NEWS YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์ สอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทเกี่ยวกับธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมาร เส้นทางพระผู้ปราบมารสำคัญมากนะ ธรรมยาตรา บูชาธรรมพระผู้ปราบมาร ประกาศคุณท่าน กระแสบุญแรง ผู้ที่ส่วนร่วมจะไปปรากฏอยู่ในกลางกายหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร เพราะกระแสบุญแรง ทั้งความใส ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นจากการบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี จัดฉลองชัยที่ตั้งเม สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร แปดพัน ล้านจบ เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปี ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
เพราะทุก จบนะครับ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้ฉลองชัยที่ตั้งเม สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแปดพัน
ทำให้ทุกวัตถุ
ล้านจบ
ชีวิต
เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ที่ยังหนักเข้าไปกว่านั้นอีกคือ
ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมสวดมนต์เป็นจำนวนมาก
แล้ว ได้พบพุทธศาสนา
โดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ
มีกุศลศรัทธา ได้ยิน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ได้พบ
เป็นประธานสงฆ์จุดประทีปโคมเอก
ที่แก้ไขไม่ได้ ด้วยการทุ่มเทสร้างบารมี
และน้อมถวายพวงมาลัยบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
ให้เต็มที่ และชาวโลกทั้งหลาย
พร้อมทั้ง ได้อ่านทบทวนโอวาทจากใครคนหนึ่ง
จะได้เข้าถึง สา
ใจความโดยย่อว่า
ธุ
ในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้
ใครมาสวดมนต์ข้ามปี ขอให้รวย
พวกเราได้มาเพิ่มเติมคุวามบริสุทธิ์และความเต็มเปี่ยมของชีวิต
สา ธ ครั้งหนึ่ง ต้องมาสวดมนต์ข้ามปี
ด้วยการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่
เป็นสิริมงคลวัฏฏะ
ซึ่งเราจะต้องสั่งสมบุญกันให้เต็มที่
วัฏฏะสี สา ธ
เริ่มุทำความดีกันตั้งแต่ต้นปี
แม้เราจะมีชีวิตเพียงแค่
เพิ่มความบริสุทธิ์เข้าไปในตัว ขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้หมดสิ้น อย่างนี้จึงเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ที่สมบูรณ์ ก่อให้เกิดสิริมงคลขึ้นกับตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็น่าปิติภาคภูมิใจว่าเราได้ใช้เวลาตลอดปีที่ผ่านมาอย่างมีคุณค่า สมกับได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา ให้เราได้ปลื้มว่าเราได้ทำบุญในทุกๆวัน ไม่เคยขาดเลยแม้เพียงวันเดียว และเมื่อสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ครบ แปดพัน ล้านจบ ผู้แทนคณะสงฆ์ได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรม หกสิบเก้า ครั้ง ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งเป้าสวดครั้งต่อไป เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ด้วยยอดสวด แปดพันห้าสิบเอ็ด ล้าน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด จบ ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากนั้นคณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ก็ได้ร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี ซึ่งพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยทุกท่าน ร่วมกันสวดมนต์และนั่งสมาธิ ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ทั้งยังได้ร่วมกันอธิษฐานจิต เมื่อถึงเวลา ศูนย์นาฬิกา ท่านประธานสงฆ์ได้อาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์ย้ำระฆังทองระฆังธรรม พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำทุกท่านอธิษฐานจิต เพื่อตั้งผังสำเร็จในชีวิต พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยใจใสๆบุญบันเทิงค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้เป็นวันแรกของโครงการธรรมยาตรา กตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่ สิบสี่ ซึ่งในวันนี้บุญนิวส์ได้ลงพื้นที่ สัมภาษณ์ความรู้สึกของสาธุชนที่ได้มาต้อนรับ พระธรรมยาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รูป ซึ่งแต่ละท่านล้วนปิติใจ และรอคอยที่จะได้มาร่วมกิจกรรมนี้ เราไปรับฟังบทสัมภาษณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ
วันนี้ก็มาเป็นครั้งแรกค่ะ พอดีเพื่อนชวนมานะคะ ก็รู้สึกปลื้มใจมากๆเลย เพราะว่าไม่เคยร่วมพิธีแบบนี้ค่ะ ก็เพื่อนบอกว่าก็คือเป็นพิธีกรรมที่ระลึกถึงหลวงปู่โสดซึ่งท่านลาโลกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเป็นโอกาสที่ดีของปีใหม่ด้วยค่ะ ก็คือมีโอกาสจริงๆตัวเองอะก็มีโอกาสได้ตั้งแต่ปลูกต้นไม้แล้วค่ะ มีพระอาจารย์นะคะชวนปลูกต้นไม้แล้วก็ได้มาปีกีบแล้วเพื่อมาวันนี้ค่ะ ตัวเองรู้สึกปลื้มใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าเป็นสิริมงคลสำหรับตัวเองค่ะสำหรับปีใหม่นี้ค่ะปลื้มขนาดที่แบบว่าน้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัวค่ะ คือซาบซึ้งมากค่ะ ตัวเองรู้สึกว่ากิจกรรมแบบนี้ค่ะ ซึ่ง ชาวพุทธทั่วไปอาจจะไม่เคยระลึกถึงว่าทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเองก็อยู่แถวปทุมมานานแล้ว แล้วก็เห็นป้ายธรรมยตา ซึ่งแรกเริ่มมาตัวเองก็ไม่ได้รู้ว่าว่าเขาทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดีสามีอะค่ะ ก็คือเข้าวัดตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วสามีก็อธิบายให้ฟัง ซึ่งปัจจุบันศาสนาพุทธอะค่ะ ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่กิจกรรมที่แบบละเอียดอ่อนอะเออมันทำให้เราเข้าถึงได้ง่าย เรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องอะไรนะ มันก็ทำให้คนห่างศาสนามากขึ้นค่ะ ในการที่วัดจัดกิจกรรมอ่ะ มันก็จะทำให้ชาวพุทธอ่ะมีกิจกรรมร่วมกัน กิจกรรมทั้งแบบระหว่างเพื่อนระหว่างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วโดยเฉพาะในช่วงปีใหม่ค่ะ ไม่เคยเห็นพระสงฆ์อะค่ะที่เยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วก็มีพระอาจารย์ที่เรารู้สึกเคารพอะไรอย่างเงี้ยหลวงพ่อทัตตะหรือท่านเจ้าอาวาสอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นครั้งแรกของเราอะค่ะ แล้วทีนี้หลวงพ่อทัตตะค่ะ ก็คือนำขบวนมา แล้วเราก็เห็นหลวงพ่อออกมาแล้วคือแดดมันร้อนแล้วท่านก็แบบเหมือนท่าน ก้าวย่างแล้วก็เหมือนเป็นสิริมงคลอะเรารับรู้ได้อะค่ะ แล้วพระก็แบบเดินมาแบบเยอะมากๆ คือเราปลื้มอะค่ะแล้วน้ำตามันก็ไหลออกมาเองค่ะ ก็รู้สึกปลื้มใจมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดพระพุทธศาสนาในปัจจุบันค่ะ
เราเข้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ติดตามหลวงพ่อหลวงปู่คุณชายเนี่ย แต่โดยมาตลอดในทุกเกือบทุกทุกโครงการของที่นี่เราได้เข้ามาทั้งครอบครัวเข้ามาช่วยสนับสนุนและดูแล แล้วก็รู้สึกปลื้มใจที่มีโอกาสได้ติดตามครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราปลาบปลื้มใจ แล้วก็เป็นผู้นำทางชีวิตของพวกเราให้ก้าวไกล แล้วก็อยู่ในความสงบแล้วก็ปลอดภัยมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ ช่วยให้เราเนี่ยได้อยู่ในเส้นทางของปูชนียาจารย์ที่ถูกต้องแล้วก็ราบรื่นครับ ที่พูดออกมาอาจจะได้ไม่หมด แต่รู้สึกปลื้มใจทุกๆครั้งที่มีโครงการใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ต้องมาเห็นกับ กับตาด้วยตัวเอง แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสโดยจริง โดยโดยเอ่อโดยโดยตัวเอง และก็พระลูกชายของเราเนี่ยได้มีโอกาสได้เดินมาธรรมยาตราในครั้งนี้ด้วยนะครับ เราเนี่ยจะขอสนับสนุนโครงการเหล่านี้ตลอดไป และก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาได้ชื่นชมโครงการเหล่านี้ของทางวัดของเรานะครับ เพื่อให้มีโอกาสเนี่ยพระพุทธศาสนาของเราได้มีโอกาสได้เติบโตเจริญก้าวหน้าไปทั่วโลกทำให้เกิดเนี่ย จำนวนของผู้ที่เข้ามาเลื่อมใสในพุทธศาสนาเองหรือติดตามโครงการเหล่านี้เนี่ยได้เข้ามา ดูแลพระพุทธศาสนาหรือติดตามพระพุทธศาสนามากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความสงบร่มรื่นมากขึ้นนะครับในครอบครัวเองครับ
เป็นครั้งแรกค่ะที่มาวัดธรรมกายค่ะ วันนี้อาเห็นที่ท้องถนนนะคะ มีคนแบบใส่ชุดขาวเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็เลย อาคิดว่าวัดธรรมกายน่าจะมีการทำบุญนะคะ ก็เลยตั้งใจมาค่ะ เคยเคยเห็นแต่ในในทีวีนะคะ ไม่เคยเห็นของจริงค่ะ อันนี้เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกค่ะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจมากๆ แล้วก็เป็นบุญมากเลยค่ะ ที่ได้มาวันนี้นะคะ แล้วก็เห็นพระสงฆ์เยอะมากเลยค่ะ ได้เห็นแบบคนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มันอลังการมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาวันนี้นะคะ ที่ได้แบบว่าเออมีวาสนาแล้วก็เออเป็นบุญของตัวเองด้วยนะคะ ที่วันนี้แบบได้เดินมาที่นี่นะคะ ได้เข้ามาวัดธรรมกายค่ะ ค่ะ
สำหรับกำหนดการโครงการธรรมยาตราปีที่ สิบสี่ ของวันเสาร์ที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พุทธบุตรธรรมยาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง รูป ออกเดินธรรมยาตรา จากที่ว่าการอำเภอสองพี่น้อง ไปยังอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีหรือโลตัสแลนด์ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี อนุสรณ์สถานลำดับที่หนึ่ง สถานที่เกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร รวมระยะทางทั้งสิ้น หกจุดศูนย์สี่ กิโลเมตร โอกาสนี้ขอเชิญชวนสาธุชนผู้มีบุญร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ ด้วยการโปรยกลีบดอกไม้ ถวายการต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตรา ในวันและเวลาและสถานที่ดังกล่าว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากล ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมอุทยานบ้านแป้ง จัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก จังหวัดสิงห์บุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับการจัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก จังหวัดสิงห์บุรี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมอุทยานบ้านแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อรวมพลังเยาวชนในการทำความดีและฟื้นฟูศีลธรรม โดยในครั้งนี้ได้ร่วมการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา เพื่อน้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระสถาปัตย์ สุรพันโท ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมอุทยานบ้านแป้ง จังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่า และได้รับเกียรติจากคุณศรีรัตน์บัวใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลท่าช้าง เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ต่อมาเด็กดีวีสตาร์ได้ร่วมกิจกรรม V-Star Activity Learning เพื่อเสริมสร้างคุณธรรม ผ่านความสนุกสนาน ด้วยฐานกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ ฐานรับชมภาพยนตร์แอนิเมชัน เรื่อง คังนรกพบสวรรค์ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องนรกสวรรค์ ผ่านป้ายคำ และกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องความเคารพ ผ่านเกมบิงโก ในส่วนของคณะครูได้ร่วมฟังพระธรรมเทศนา ปฏิบัติธรรม และรับมอบของรางวัล โดยได้รับความเมตตาจากพระกิติศักดิ์ สักกวโร ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเยาวชนโลก บรรยายธรรมะในครั้งนี้ ภาคบ่ายผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ได้ร่วมกันกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกล่าวสุนทรพจน์ ผู้นำความดี ทั้งยังได้กล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดีวีสตาร์ ส่วนในช่วงท้ายเป็นการมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้แก่สถานศึกษาที่มาร่วมงาน พร้อมทั้งมีการจับสลากมอบของขวัญพิเศษ ซึ่งสร้างความตื่นเต้นและดีใจให้กับเด็กๆทุกคน บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจ โดยน้องๆเด็กดีวีสตาร์ตั้งใจจะนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปปรับใช้ในการพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีให้กับสังคมและประเทศชาติสืบต่อไปค่ะ คณะชาวศรีลังกาได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งทุกท่านล้วนมีความประทับใจเป็นอย่างมากค่ะ คณะผู้เยี่ยมชมชาวศรีลังกาจำนวน สิบเอ็ด ท่าน ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย โดยเกือบทุกท่านเป็นการมาเยือนครั้งแรก ยกเว้นสุภาพบุรุษสูงวัยท่านหนึ่ง ซึ่งได้แนะนำตัวกับทีมงานว่าเป็นประธานกรรมการ ผู้จัดการบริษัททัวร์ชื่อดังในศรีลังกา และยังเป็นผู้นำในด้าน Justice and Peace อีกด้วย ท่านเล่าว่าเคยมาวัดพระธรรมกายหลายครั้งแล้ว และครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สี่ ทุกครั้งที่มาเยือนก็รู้สึกประทับใจในทุกอย่างที่วัด จึงตั้งใจว่าจะนำคณะมาชมวัดบ่อยๆในอนาคต เนื่องจากสมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ท่านสุภาพบุรุษจึงอาสาเป็นล่าม แปลคำบรรยายจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาสิงหลให้เพื่อนๆในกลุ่มอย่างคล่องแคล่ว ทำให้ทุกคนตั้งใจฟังและเข้าใจข้อมูลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะสุภาพสตรีสูงวัยในกลุ่ม ท่านได้รับฟังด้วยสีหน้าเปี่ยมปิติ แววตาเปล่งประกายความปลื้มปิติ ซึ่งได้เข้าใจเรื่องราวของพระมหาธรรมกายเจดีย์และแนวคิดเกี่ยวกับการสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว ซึ่งการเยี่ยมชมในครั้งนี้เต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจ และความศรัทธาที่เชื่อมโยงทุกคนไว้ด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระประจำเดือนมกราคม ซึ่งตรงกับวันขึ้นปีใหม่ โดยมีพุทธศาสนิกชน ทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีอย่างเนืองแน่น เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นศักราชใหม่ค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูวิเทศยานพิสุทธิ์ ท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีจุดเทียนชัย ต้อนรับศักราชใหม่ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ จากนั้นกัลยาณมิตรมุกดา สุสุกิ เป็นผู้แทนนำกล่าวรัตนบุปผามหามงคลส่วนกัลยาณมิตรปาริชาติ สมภาร และกัลยาณมิตรมะลิ โฮริอุจิ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ด้านกัลยาณมิตรการดา อาราบะ และกัลยาณมิตรสมคิด โคดะ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ตักบาตรและกล่าวคำอุทิศส่วนกุศล จากนั้นสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นประเพณีการสั่งสมบุญใหญ่ที่สืบทอดกันมา โดยวัดพระธรรมกายโอซาก้าได้ประกอบพิธีไปพร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านการถ่ายทอดสดทางสถานี จี บี เอ็น เพื่อให้สาธุชนทั่วโลกได้รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ภาคบ่ายเป็นพิธีมุทิตาพระครูสัญญาบัตร โดยคณะเจ้าภาพได้อัญเชิญพานสักการะ พัดยศ และอัญเชิญพานผ้าไตรพระราชทาน เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี พร้อมทั้งได้น้อมถวายพานธูปเทียนแพแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำมุทิตา นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรสุนิสาทาเคชิเงะ ส่วนกัลยาณมิตรวงเดือน วงภักดี และกัลยาณมิตรปาริชาติสมภาร นำกล่าวถวายพานสักการะ จากนั้นสาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับปฏิทิน ข้าวทิพย์ และน้ำมนต์จากคณะสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาท ทั้งยังได้กล่าวสัมโมทนียกถา ชื่นชมความตั้งใจของเหล่ากัลยาณมิตร ที่แม้จะอยู่ต่างแดน แต่ยังคงรักษาประเพณีอันดีงาม และให้ความสำคัญกับการปฏิบัติธรรม ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในครอบครัวและสังคมค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบ เรียบง่าย และเปี่ยมด้วยศรัทธาในการสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อระลึกถึงหลักธรรมอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้สงบผ่องใส เป็นภาชนะรองรับบุญกุศลตลอดทั้งวัน เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม สาธุชนได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีผู้แทนนำกล่าวคำถวายดังนี้ กัลยาณมิตรประภาพร คล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรทิติรัตน์คำล่า และกัลยาณมิตรรัตนาพร ชิปแมน ส่วนกัลยาณมิตรไคศรีอเลน นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์ ช่วงบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมอีกครั้ง เพื่อกลั่นใจให้ใสสะอาดและบริสุทธิ์ก่อนเข้าสู่พิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้วายชน โดยสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง และเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวที ส่วนในช่วงท้าย พระอาจารย์ศรีไหลได้เมตตากล่าวสรุปธรรมะว่า การสร้างบุญใหญ่ให้ครบองค์นั้น จำเป็นต้องประกอบให้สมบูรณ์ในทุกมิติ ทั้งการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญสมาธิภาวนา เพราะทั้งสามประการเปรียบเสมือนเสาหลักของชีวิต หากขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง ชีวิตย่อมไม่มั่นคง การให้ทานช่วยขัดเกลาความตระหนี่ รักษาศีลช่วยควบคุมกาย วาจา ให้เรียบร้อย และสมาธิภาวนาช่วยยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น เมื่อทั้งสามประสานกัน ชีวิตย่อมเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างแท้จริง ส่วนที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมสำหรับเยาวชน เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ความรู้ทางพระพุทธศาสนา และภาษาไทย ให้เยาวชนตั้งแต่ยังเยาว์วัยค่ะ โดยในครั้งนี้มีเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรม สิบสอง คน จากครอบครัวเชื้อชาติต่างๆ เก้า ครอบครัว ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระนิโคลัส ธานิสโร ได้แนะนำการปรับกายปรับใจก่อนนั่งสมาธิ จากนั้นก็ได้นำเยาวชนฝึกสมาธิ สิบ นาที ทั้งยังได้เล่าธรรมะ การตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่เยาวชนจะได้ฝึกทบทวนความรู้ ด้วยการตอบคำถาม ทั้งยังได้ร่วมฝึกทักษะภาษาไทย โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสมจิต มหาชโย และคุณครูอาสาสมัคร ได้ฝึกเยาวชนพูดภาษาไทย ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การสนทนาถามตอบระหว่างกิจกรรมอาหารว่าง เล่นเกมเก้าอี้ดนตรี พูด อ่าน เขียน ชื่อ หมายเลขและเรียนรู้เกมสอยดาว และวิธีคัดเลือกด้วยเกมยอดนิยม ก่อนจบกิจกรรม ได้แลกเปลี่ยนของขวัญปีใหม่ซึ่งกันและกัน โดยทุกคนร่วมกิจกรรมด้วยความสนุกสนานปิติเบิกบาน ได้ของขวัญชอบใจกลับบ้านกันทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้บุญนิวส์ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่สอง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สาม จังหวัดเลย อันดับที่สี่ จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ห้า จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่หก จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่เจ็ด จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่แปด จังหวัดยโสธร อันดับที่เก้า จังหวัดสระบุรี และอันดับที่สิบ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่งนครหลวงสิบ อันดับที่สองนครหลวงสิบสาม อันดับที่สามนครหลวงสี่ อันดับที่สี่นครหลวงห้า อันดับที่ห้าแก้วภูธรแปด อันดับที่หกจักรวาลสาม อันดับที่เจ็ดนครหลวงสิบหก อันดับที่แปดนครหลวงหนึ่ง อันดับที่เก้านครหลวงหก และอันดับที่สิบนครหลวงแปดค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้BOON News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ด้วยยอดสวด แปดพันห้าสิบเอ็ด ล้าน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด จบ ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวก แปดหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ หกแปดสี่เก้า ห้าหกเก้าสอง และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสี่ หกเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่าน รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ปัจฉาตัปปติทุกกตัง กรรมไม่ดีย่อมเผาผลาญในภายหลัง สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ